นิจจังบุตตาปจายโนจัตตารธรรมาวัฏ
โอเคจุกาสวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับลูกชาวนาซอกกราวนะครับเนาะวันนี้
ทันติอายุวันโนสุขังพะลัง
จะพามาร่วมพิธีการฉลองเมรุนะครับเนาะวัดวัดหุโปรนะครับเนาะก็บรรยากาศเมื่อวานก็มีรถแห่นะครับเนาะ เอ่อเก๋มิวสิกก็ผ่านไปแล้ววันที่สิบสองเมษายนวันนี้วันที่สิบสามเมษายนก็
หน้าบอกตามไหม
เป็นการฉลองเมรุนะครับเนาะแล้วก็จะมีพิธีกรรมพิธีการนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศ
อาจารย์ตรงรู นี่โยโจโมคังกรรมการเลย
การจับสอยดาวแล้วก็โรงทานไปน้องโอเคครับทุกคนไป
ลูกจะ ลูก ครับโอ้อันนี้ก็เออครับ
ไปดูกันเลยโอเคครับน้องไป
เราตก
เรา พาไปชมบรรยากาศ
พอดีเครื่องปั่นของเราก็กำลังเอาหนังลงอยู่นะครับก็ต้องรอสักครู่
อืมโอเคมา วันนี้ก็จะมีโรงทานไม่กี่โรงนะครับเนาะวันนี้ผมพามาชมบรรยากาศโรงทานโอ้นี่
สำหรับรถนะครับที่อยู่ตรงสามแยก
แล้วเดี๋ยวผมพามาสัมภาษณ์โรงทานหน่อยนี่โรงทานมาจากไหนครับนี่ อ๋อ
ก็
โฮกอยน้ำส้มเลยมาโอ้หิวน้ำวันนี้เลยขอโรงทานหน่อยนะครับพี่น้องโอเคครับ
ขอให้ขยับรถหน่อยนะครับพอดีรถ มันตรึมมาแล้ว
ขอบคุณครับผมมาจอยผมหน่อยได้ไหมนี่ผมถือกล้องด้วย โอเคครับคุณนะครับก็อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานมาจากโคกลอยพี่น้องนี่
ก็
สุดยอดมากนะครับเนาะ
ทะเบียนรถ
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตรงนี้ก็จะมี
กท ห้าห้าหนึ่งศูนย์นะครับก็ขอขยับหน่อย
เดี๋ยวมาจาก มาจากไหนบ้างครับโรงทานนี่ก็จะเป็นโรงทานหนุ่มเองมาท้ายนี่โรงทาน โอ้หมดแล้วพี่น้องเอ้ยโรงจานหมดแล้วครับน้อง
บางคนโอ้โหบาย
มาไม่ทัน วู้ เริ่มหมดลื่นเลยว่าโรงทานน้ำต้นน้ำมันโฮกเลยหมดตบัดพี่น้อง อ่าเอายิง
สักครู่นึงกำลังมนต์
เอายิงต่อแถวว้าพี่น้องสุดยอดจริงนี่ธรรมดาที่ไหนนี่เจ้าอ่ะต่อโรงทานพี่น้องยังมาไม่ทันเลยโรงทานหมดเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยกิโลนี่ห้าสิบกิโลโหไม่เหลือเลยไปพี่น้องไป โตโยโรงทานโอเคไปเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ตรงนี้หน่อยมีอะไรกันบ้างนี่โอ้โรงทานอะไรตรงนี้นี่
ได้ทะเบียนรถศูนย์สอง ก็ขอขยับขยับหน่อยนะครับ
ใครเป็นเจ้าภาพโรงทานใจใจบ่
ขอกราบขออภัยด้วยกับสถานที่พอมีคัตเตอร์นะครับ
โอ้ นี่พี่น้องเจ้าภาพโรงทานนะครับเนาะเสีย
แล้วก็รถแปดศูนย์สองสี่
บุญมีนะครับเนาะธนูภายพี่น้องเอาโรงทานน้ำส้ม
กตนะครับแปดศูนย์
<laughs> นี่ครับขอบคุณนะครับเนาะ
แล้วก็ทวเท่าจจนาหกห้าศูนย์สองกรุงเทพก็
วันนี้เรามาหาอัปเดต เจ้าภาพโรงทานกันหน่อย เปิดยังนี่เปิดยังนี่
ก็ก็พอดีพอดีตอนนี้
เปิดแล้วอ๋อเปิดแล้วพี่น้องนะครับเราเจ้าภาพโรงทานช่วงเช้าก็มีโรงทานนะครับ
เต็มเต็มนี่เลยครับ
สอยดาวเดี๋ยวผมจะพาไปชมสอยดาวนะครับเนาะตอนนี้เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศ บริเวณงานกันหน่อยนะครับเนาะเฮ้ยใหญ่ๆมือใหญ่อุ้ม
พอดีหลวงพ่อ
ใหญ่มากไปไหนใหญ่
รถ
โอ้โหมันโม
ใหญ่นู่นซ่อนหน้านี่โมโมเทอร์บอล
เอาถวายติดถวาย
โอ้ก็กระดุยโอ้ใหญ่นู่นกุ๊กสักไง วันนี้ก็มาร่วมฉลองเมนบัดบ้านคุกโปรกันนะยายจุงกะยายสวัสดีปีใหม่ไทยเนาะยายมาจากไหนครับยาย <laughs> ยังมันสเกิลเนาะเอ๊ยายก็มาร่วมบุญเดี๋ยวผมพาอ๋อเดี๋ยวผมพามาดูโรงทานนี้หน่อยนะครับเนาะก็ก็อนุโมทนาบุญ อ๋อนี่โรงทานเลย โอ้จุงกาสวัสดีครับผมผมโรงทานน่าน่าจะพาโรงทาน
ยาวไงลงแล้วเลย สงสัยไม่ถึงสองชั่วโมงนั่น
นี่เอง อ๋อทั้งหมดนี้ครับก็เป็นเจ้าภาพโรงทานเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
โอ้
มีอะไรบ้างเจ้าภาพโรงทานนี่ก็ได้อะไรมาครับโรงทาน
มีแต่คนลุ้นอยากจะให้เปิดสอยดาวเนี่ย
พี่จ้องมือมุ่งใจโรงทานใช่ไหมอ๋อโรงทานน้ำส้มโอเคพี่น้องนี่ครับเนาะ
อ่าก็ขอลองทานที่สอยดาวนะครับขอสอยดาวด้วย
ก็จะเป็นโรงทาน น้ำส้มใหญ่มากก็มานี่ใจยังนี่ เริ่มแจกยังยาท้าเฮ้ย อ๋อแจกกี่สั้นโอเคเดี๋ยวเราอัปเดตนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยมากินกันพี่น้อง
อันนี้ จะเป็นโรงทานก็จะมีคุณแม่สำราญอุยติคุณสุภาพทองหล่อค
ก็ โรงทานนะครับเนาะวันนี้ก็มีโรงทานน้ำส้มเตุมาแล้วก็จะมี
ณมนตาประโคนคุณสวัย
ขนมเจตรงนี้ แล้วก็จะมีโรงทานส่วนตรงนั้นนะครับเนาะก็งานบุญเดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศ
จงโคนก็เก่านะ
ฝั่ง
แล้วก็คุณรวยยุทธพงศ์
โน้นกันบ้างครับเนาะจะเป็นสอยดาวนะครับผมพาไปสุ
คุณ
พา
สายสมอน
หมดเฮ
คุณสมร้
ย
ปุยติ
โอ้
คุณสาวรีปิ่นประโคนคุณรอง
ยพี่น้องหมดแล้วขายดีมากห้าสิบกิโล
คุณสมฤทธิ์
ไม่เหลือเลยพี่น้องหรือเปล่าฟรีกี่เซาเลยไหมนะเออ
ของทองนะครับเออนี่ก็จะเป็นโรงทานนะครับ
มาสิบล้อก็มันเสาพี่น้องนี่ครับน้องโอเค
โอ้โหนี่
เดี๋ยวผมพาไปชมโรงทานไปชมสอยดาวกันหน่อย
สายดาวเนี่ยไม่จักรยานยังอยู่อ่ะเมื่อกี้แซงไมโครเวฟออกไปแล้ว
โอเคพี่น้องมาเดี๋ยวว่ามาชมบรรยากาศ
โอ้ยังเหลือที่มี
การสอยดาวนี่มันต้องอย่างนี้พี่น้องเนี่ยครับน้องสุดยอด
โอ้ยังโหของรางวัลยังเยอะนะครับ
วันนี้เขามีอะไรรางวัลใหญ่บ้างนี่โอ้
สายดาวเนี่ย
ไหนได้อะไรตัวเล็ก
อาเรียนก็เปล่าเนี่ย
ได้แต่น้ำส้มจับฉลากได้น้ำส้มพี่น้องมาเดี๋ยวผมพะยังไม่ได้จับอ๋อตัวเล็กบอกยังไม่ได้จับเลย ยายไส้ไหนได้อะไร ได้อะไรยังนี่ ไหนกะละมังอ๋อนี่อันนี้หมดกี่บาทแล้วนี่ได้เท่านี้นี่ยี่มาโรยอุ้ยคุ้มค่าแล้วมาโรยเนี่ยร้อยหนึ่ง อ๋ออันนี้บาปิโต้เลยนี่ บาปิโต้เลยอ๋อร้อยหนึ่งได้เป็นได้เป็นโตอันหนึ่งแล้วพี่น้องโอ้มีรางวัลใหญ่ด้วยพี่น้องจักรยานจักรยานเดี๋ยวผมพามาชมบรรยากาศตรงนี้หน่อยพี่น้อง เดี๋ยวมาสัมภาษณ์สัมภาษณ์โอ้โหพี่น้องได้ที่นอน <laughs> สุดยอดสุดยอดที่นอนหมอนมุงจุกะสวัสดีครับผม ได้ที่นอนเนี่ยอย่างสมเบิมเลยมาเดี๋ยวผมพามาชม ผมอยากได้จักรยานดินี่อายเอโอ้กรรมการเอาจักรยานให้ผมคันหนึ่ง ใครได้พัดลมนี่อะไรมาพัดลมนี่ โอ้ยพี่น้องนี่รางวัลใหญ่ออกแล้วครับพัดลมหนึ่งเครื่องนะครับเนาะนี่นี่นี่อย่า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 ธรรมดาที่ไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปด้านในได้ไหมนี่ โอ้เดี๋ยวผมขอมาสัมภาษณ์เจ้าพนักงานนะครับขายบัตรโอ้นี่สุดยอด โอ้รางวัลใหญ่มีอะไรบ้างนะครับวันนี้มาเดี๋ยวผมมาสัมภาษณ์ มีจักรยานยนต์
จักรยานยนต์
มีตู้ซักผ้าเอ้ยไหน
มีโทรทัศน์สามสิบสองนิ้ว
โทรทัศน์ไมโครเวฟ
ครับ
โอ้โห
กระทะ
มีกระทะกระทะไฟฟ้า
ปิ้งย่าง
กระทะปิ้งย่างพี่น้องโอ้ธรรมดาที่ไหนนะครับนี่สุดยอดมากก็มามาพี่น้องมามาร่วม สอยดาวเขาเรียกสอยดาวเรื่องอะไรนี่เขาจับอะไรกันนี่ ตักไข่ปลา เดี๋ยวผมมาชมหน่อยเขาตักอะไรกันนี่อ๋อเขาจกไหพี่น้องเอ้ยนี่ของแท้จกไหทองคำนะครับเนาะมา บาทละกี่บาทยี่สิบบาท บาทละยี่สิบบาทพี่น้อง นะครับเนาะบาทละยี่สิบบาทก็มาจกไหทองคำนะครับเนาะ ก็ใครดวงดีก็ได้จักรยานไปนะครับวันนี้มาลุ้นกันนะครับเนาะว่าใครจะได้จักรยาน
อนุโมทนาบาท นะคนเจ้า
มาพี่บาสมาพี่บาสบางโอนเลยมาพี่น้อง
บางโอนบาท ក្នុង ប្រាំពិធីសម្បូរបាទ
นี่ครับ ซื้อบัตรยังครับ อ๋อซื้อกี่บาทครับนี่
เรียนเชิญมา បងប្អូនគ្រប់ គ្នាបាទ
สี่สิบบาทอ๋อเดี๋ยวเอาไปเลยไปจกไหทองคำตรงนู้นเนาะ ซื้อบัตรเสร็จเรามาจกไหตรงนี้นะครับเนาะเออเดี๋ยวให้กรรมการเขาดูแลนะครับเนาะ
យើងគុំ
ก่อนแรกเราจะต้องมาซื้อบัตรก่อนนะพี่น้องนี่ตรงนี้เพราะว่าเรามีพนักงานขายบัตรตรงนี้
ហើយ យើងជើញ បងប្អូន គ្រប់គ្នា បាទ គ្រប់ប្រទេសសិន
ขายบัตรเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะแล้วค่อยมาจกไหทองคำตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเนาะคณะกรรมการเฮ้ยเซมเบิร์มเลยวะเนี่ยลวกบัตรกี่ ก็ใครกินเมนเพลงไอ้เรื่องเนาะ
โอ้แต่เป็นเพลงเรื่องมันลวกมัน
แม่นบ่ ก็มาเลยก็มานะครับเนาะบัตรละยี่สิบบาทบาทรางวัลใหญ่เรายังเหลือเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อกี้ไมโครเวฟออกไปแล้วนะ
ไมโครเวฟออกไปแล้วนะครับยังเหลือจักรยานยนต์เอ้ยเออจักรยานยนต์ เอ้ยจักรยานแล้วก็โทรทัศน์ซีพี่น้องยังอยู่ยังอยู่นะครับเนาะ เอาจุงกะเท่าแก่ใหญ่ช่วยนะครับ สวัสดี <laughs> ทิ้งบัตรให้เลย ช่วยซื้อบัตรก่อนยี่สิบบาทแล้วค่อยมาล้วงไหพี่น้อง ล้วงไม่ได้เขาต้องเอาบัตรมาแลกนี่นี่เขาต้องซื้อมาจังซีเห็นไหมเอาบัตรมาล้วงไหนะครับเนาะ อ่าเอาบัตรมาแล้วก็มาล้วงไหนะครับเนาะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะของโอนเนาะครับเนาะ โอ้พี่น้องกระติกนี่ครับออกแล้วครับผมนี่ รางวัลใหญ่เรามีจริงพี่น้องครับจักรยานยังอยู่ยังอยู่มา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 ซื้อบัตรซื้อบัตรซื้อบัตรกี่ใบนะลูก ห้าใบ โอเคมาไปลุ้นกันเผื่อได้จักรยานนะครับเนาะขอเชิญครับเชิญครับ สี่ใบแปดสิบบาทห้าใบร้อยเราลดให้พี่น้อง โอเคมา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 เชิญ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  สี่ใบแปดสิบบาทห้าใบร้อยลดให้ครับลดให้ ขายแจกขายแจกขายแถมพี่น้อง <laughs> ขายแจกขายแถมนะครับเรารางวัลเรา รางวัลใหญ่ครับยังอยู่จักรยานยนต์โอ้ยจักรยานพี่น้องโทรทัศน์สีนะครับเนาะแล้วก็ไมโครเวฟนะครับพนักงานโอ้ขอโทษขออภัยเด้อเดี๋ยวผมจะขอไป ก็โอเคพี่น้องเดี๋ยวขอไปชมบรรยากาศนะครับเนาะฝั่งโน้นกันบ้างโอเคครับพี่น้องไป
មក បាន สุดท้าย
โอเคพี่น้องนี่ครับขนมจีนนายเจ้าภาพ
ប្រទាបានត្រូវเป็นที่ไว้อาลัย
นายเจ้าภาพนี่นายเจ้าภาพโอ้จุกะสวัสดีครับผมเจ้าภาพใหญ่ขนมจีน
เมื่อนี้ มนุษย์เอ๋ย
โอ้นี่ครับเจ้าภาพโรงทานนะครับวันนี้ก็ได้เอาโรงทานขนมจีนนะครับเนาะมาช่วยวัด
យើង បាន ប្រ ពិចារ ណា ការ ไว้อาลัย
บ้านโคกโปรเราน้องสุดยอดมากครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับเนาะเนาะสุดยอดสุดยอด
ครั้งสุดท้ายก็คือ ប្រទា ខ្នង នេះហើយ
น้ำยาอะไรนี่
នឹង មានមកមកไว้อาลัยគ្នា
น้ำยากะทิแล้วก็น้ำยาป่าพี่น้องนี่ครับสุดยอดมากเมื่อกี้
គឺ មាន យើង បាន ប្រគេន ទឹកចិត្ត
มาจากพานุ่มหมดบัตรเอ้ยพี่น้องห้าสิบกิโลอันนี้กิโลครับนี่
ទៅ ញាតិញោម ជីវិត នៅ ព្រោះអើយញោម ព្រោះ គឺថា จากกันยามเป็นยังได้เห็นน้ำใจ
โอ้ร้อยกิโลพี่น้องวันนี้กินทั้งวันแน่นอนเยอะสุดยอดนะครับขอบคุณครับเจ้าภาพอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพนะครับวันนี้ก็มาร่วม
จากกันยามตาย
บุญฉลองเมรุนะครับเนาะวัดบ้านโคกโปร่งเราพี่น้องนะครับเนาะจะให้ดูบรรยากาศการฉลองเมรุตอนนี้พระกเทศอยู่นะครับน้องนี่ครับเนาะ
ยังได้เห็นน้ำตา จากกันยามเป็นอย่างนั้นอยู่
ก็มาเปิดแล้วใช่ไหมนี่
ยังไม่จากเนี่ยการเรียกการคืน ទឹកចិត្ត គ្ន
ให้กินแล้วใช่ไหมนี่ โอเคนะครับน้องใครหิวก็เชิญต่อแถวได้พี่น้องมา
ា តែ បងកាល បាន ចាក គ្នា បានយូ រហើយ
เชิญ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 นะครับโรงทานโรงทาน ขนมจีน
បានមកឃើញស្រី ជាង ទៅទឹក គ្នា
อ๋อเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมขอหาน้ำส้มแป๊บหนึ่งโอเคครับโรงทาน
ព្រោះ ជានោះបាន មក
ขนมจีนก็
ធម៌
หิวก็ต่อแถวได้เลยนะครับเนาะมาบรรยากาศ
បាន មក ឃើញ ទឹកចិត្តចិត្ត ញាតិមាន ជីវិត
การมากินโรงทานตอนนี้โรงทานน้ำส้มก็
នោះញោម
แจกแล้วนะครับเนาะ
ឃើញ
โอ้นี่
គាត់ ណែ
ขอบคุณขอบคุณนะผมขอโกโก้สักแก้วได้ไหมครับ
ឆ្នាំ
โกโก้โกโก้นี่ครับขอบคุณนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานน้ำส้มเกล็ดหิมะด้วยนะครับเนาะวันนี้ก็เอาโรงทานน้ำส้มนะครับผมจะมุ้ยเพราะมันกันบ้านมันถ่ายทอดผลเจาะใจมาพอจอมจอม
จรอมเจ
โนจอมเจ๊จอมเจ๊ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับเนาะกับเจ้าภาพโรงทานด้วยนะครับเนาะขอบคุณเจริญนะมันเนาะ
យើងគឺថា ឃើញ ពិចារ ណា
ก็ขอบคุณแทน ชาวบ้านหมู่หก
មាន មួយគូ
หนองน้ำใสนะครับเนาะก็ที่มีเจ้าภาพมาร่วมด้วยนะครับเนาะ
យ៉ាង ជាគ្នា
เอาพี่น้อง
មានណាខ្លះ
มา
ឃើញ គ្នា
เดี๋ยวก็ไปชมบรรยากาศ
ចង់ត្រូវទៅ គឺ ដាក់មាន គ្រប់គ្នា
นะครับสุดยอด ยังไงด้วย ใหญ่จะไงล่ะสุดยอดนะครับเนาะได้อะไรกินข้าวนี่แรง ไก่แกงไก่โอเคเนาะ โอ้มีโมด้วยเนี่ยรับบ้านโมมาเป็นนานนี่โรงทานข้าวเม่าบ่ อ๋อเขามีข้าวเม่ามาวันนี้เรามีโรงทานไอติมมาจากไหนพี่น้องวันนี้เรามาสัมภาษณ์โรงทานไอติมกันหน่อยแล้วเนาะ อ๋อพี่กีตาร์เหรอพี่น้องนี่โรงทานพี่กีตาร์ครับไอติมโอ้ยพี่น้องนะน้องพี่กีตาร์วันนี้เอาไอติมมานะครับโรงทานวัดบ้านโคกโปรเรานะครับน้อง นะครับน้องโรงทานพี่กีตาร์แล้วก็พี่น้องนะครับเนาะวันนี้ก็ได้เอาโรงทานนะครับเนาะ มาช่วยข้าวเม่าด้วยไหนข้าวเม่ามายังนี่ มาได้ โอ้นี่พี่น้องโอ้โห สวัสดีครับผมสวัสดีเจ้าภาพโรงทานข้าวเม่าด้วยนะครับเนาะว้าวคุณจีน่าเลยพี่น้องเฮ้ยบันโมตะบันเอ้ยนี่ อัมโบอัมโบนะครับเนาะอัมโบของแท้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพ โรงทานข้าวเม่าแล้วก็เจ้าภาพโรงทานนะ บอกเอาบอกชื่อเอง
อ่าคุณพิชิตเซ็กประโคนค่ะทั้งครอบครัวค่ะ
คุณพิชิต พิชิตเสมโคนนะครับเนาะข้าวเม่าโรงทานแล้วก็พี่กีตาร์นะครับเนาะวันนี้ก็เอาโรงทาน ขนมไอติมนะครับเนาะมา ร่วมบุญนะครับฉลองเมรุวัดบ้านโคกเปราะเรานะครับเนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับ เจ้าภาพโรงทานวันนี้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยเมียนประเมียนประนะโมประเมโหโรนะโมพุทธายะก็โอเคครับเนาะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงวันนี้ขอลาจุงกะสวัสดีครับผม